สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวต้นไม้ที่จะส่งให้กับคุณแม่จิดาภาค่ะ อยู่ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีไลน์กันค่ะทุกคน คุณแม่เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ติดตามชมคลิปแล้วก็อุดหนุนต้นไม้ที่บ้านนะคะ เราก็พร้อมจะส่งต้นไม้นะคะ ไปสร้างความสุขแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มิตรภาพไมตรีที่ดี ต้นนี้คือต้นแรกค่ะ เสน่ห์จันทร์ดำด่าง ต้นที่1นะคะ ที่จะส่งไปค่ะ ส่วนต้นที่2นะคะ เป็น กวักมรกตยอดทองนะคะ นี่คือกวักมรกตยอดทองนะคะ ต้นที่2นะคะ คุณแม่ ต้นที่2เพิ่งถอนออกมาจากกระถางหลังบ้านนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูนะคะ แยกออกมาจากกอเดียวกัน กับต้นอื่นๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าต้นอื่นที่มีใบด่างชัดเจนเนี่ย เพื่อนเขาซื้อไปหมดแล้วค่ะ ต้นนี้เราตั้งใจจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ แต่เราจะส่งให้กับคุณแม่ จิดาภา เอาไปปลูกดูความสวยงามนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่าง เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูนะคะสำหรับต้นนี้นะ ดำด่างชมพู ส่วนบอนสีต้นนี้ เราเห็นแบบว่า แตก กอจำนวนมากค่ะ เราชอบนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย เราก็เลยทำการถอนออกมา1ต้น เราก็ยัดเข้าไปในกระถางนี้ค่ะ ให้แม่จิดาภาเอาไป แยกใส่กระถางเองนะคะ อันนี้เราเพิ่งถอนออกมานะคะ คุณแม่ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ชอบ เขาสวยมากๆเลย ต้นนี้เป็นบอนสี ต้นนี้นะคะเป็นเสน่ห์จันทร์ ประกายดาวนะคุณแม่ ประกายดาว ชมพูต้นเขาจะสวยมากนะ คุณแม่บอกว่ายังไม่เคยปลูกนะคะ ดังนั้นเราก็จะส่งให้กับคุณแม่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะคะ ในกระถางนี้มี3ต้นค่ะ เสน่ห์จันทร์นาค ประกายดาว แล้วก็บอนสีค่ะ 3 4 5 6 ทั้งหมด6ต้นนะคะ จะเดินทางไปราชบุรีค่ะ ไปที่บ้านแม่จิดาภานะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เราจะส่ง ไปที่เชียงใหม่ค่ะ ที่อำเภอหางดงนะคะ เป็นลิ้นมังกรสำริดค่ะ อันนี้กระถางที่1มี3ต้น 3-4 ต้นนะคะ แต่ต้นนี้เราแถมให้นะคะ ให้คุณอรุณรัตน์นะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ เอาไปปลูกใส่กระถางดินเผาสวยๆนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะเป็น กวักมรกตด่างเลมอนค่ะ ด่างเลมอน 599 ไปที่สุพรรณบุรี ส่วน 699 นะคะ คุณอรุณรัตน์นะคะ อยู่ที่หางดงเชียงใหม่สนใจค่ะ เราก็จะทำการตัดส่งให้นะ เพราะเราจะเหลือก้านนี้ ซึ่งเป็นก้านอ่อนนะคะ เดี๋ยวไปหามีดก่อน เพื่อนของเรานะคะ คุณโชติกาอยากได้ แต่ว่าบอกว่ามาไม่ทันนะ <laughs> เพื่อนเอาไปก่อน เหลือก้านอื่นที่ยังสวยอยู่นะ เดี๋ยวขอตัดก้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เร่งยอดใหม่ ให้เขามีลูกนะคะสำหรับต้นนี้ ต้นขนาดนี้แหละค่ะกำลังเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากๆเลยนะทุกคน เนี่ยใบเขาก็เริ่มจะ ด่างๆ ตอนขึ้นมาใหม่เขาจะเขียวนะทุกคน จะเขียว แต่พอเขาเริ่มใบเริ่มเข้มนะคะ ใบเขาก็จะ ออกสี ส้มๆ ก้านส้มๆแบบนี้แหละค่ะ เราจะตัดก้านนี้ก่อนนะคะ ก้านนี้เราขายในราคา 699 นะคะ 699 ส่วนก้าน 599 นะคะ 599 คือก้านนี้ค่ะ เราชำได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะทุกคน เราคิดว่ายังไม่มีรากนะ แต่เรามั่นใจว่าเขาไม่เน่าแน่นอน เช็คจากใบนี่แหละค่ะ ใบเขาแบบสดตลอดเวลา เราเพิ่งชำได้1 สัปดาห์นะทุกคน ก้านนี้ ด่างกระจายสวยทุกใบนะคะ สองก้านนี้นะคะจะเดินทางไปเชียงใหม่ค่ะ ส่วนก้านที่เหลือนะคะ อันนี้เป็นการชำใบนะทุกคน อันนี้เป็นก้านที่เหลือ แล้วก็ยอดใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ ก้านที่เหลือคือก้านนี้นะคะ เผื่อน้องโชติกาสนใจค่ะ กลุ่มนี้ราคา 499 รวมส่งนะคะ ก้านนี้สวยนะคะ เดี๋ยวเลือกก้านนี้ให้น้องโชติกานะคะ เพราะว่าเขาด่างสวยมาก แต่เขาจะต้นเล็กกว่าต้น 599 นะคะ หมายถึงว่าก้านเขาจะเล็กกว่า เดี๋ยวจะทำการ เห็นไหมคะทุกคนไม่เน่านะทุกคน การชำแบบนี้นะคะ ไม่เน่า 100% เลยค่ะ เพราะว่าโอกาสเชื้อราก็แทบจะไม่มีนะคะ เพราะว่าดินที่เราใช้เป็นดินทั่วๆไปเป็นดินบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก้านที่เราเหลือก็จะเหลือก้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นยอดใหม่ วิธีการเร่งยอดใหม่นะทุกคน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราไม่ได้เร่งนะคะ เขาจะต้นเล็กเพราะว่าเราตัดก้านไปขายใช่ไหมคะ เขาขึ้นยอดใหม่ ถ้าขึ้นยอดใหม่แบบนี้ต้นจะเล็กมาก แล้วก็จะโตช้าค่ะ ดังนั้นวิธีการช่วยให้กวักมรกตโตเร็วก็ต้องเฉือนโคนต้นนะคะ แบบนี้ ไม่ต้องเฉือนเยอะนะทุกคน เฉือนพอให้รู้ว่ามีแผลที่ต้น ก็จะทำให้เขาเนี่ยสร้างลูกขึ้นมาใหม่ด้านนี้นะ เนี่ยลูกเขาจะขึ้นมาใหม่ และลูกเขาจะโตเร็วมากนะคะ เหมือนกับก้านนี้ที่ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปเรานะ ก่อนหน้านี้ก้านนี้นะคะ ต้นแค่นี้เองค่ะ สูงแค่นี้ ตอนนี้เขาเป็นแม่พันธุ์ได้ละ ก้านนี้ก้านที่หนึ่ง เผื่อคุณโชติกานะคะสนใจก้านนี้ก้านที่สองและก้านนี้ก้านที่สามนะคะ ส่วนต้นนี้และหยอดสองยอดนี้รอก่อนนะคะ และอีกต้นนะคะก็คือต้นนี้ค่ะ คุณน้องโชติกาสนใจนะคะ เราขายในราคา 1,050 บาทนะคะคุณน้องโชติกาอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สามารถตัดก้านเก่า ก้านเก่า ก้านเก่าออกไปได้เลยนะ เราก็รอก้านใหม่ขึ้นมา ให้เขามีต้นลูกนะคะ กระถางนี้เราก็จะส่งพร้อมกับก้านด่างเลมอนให้นะคะ ก้านนี้เป็นด่างเลมอนทุกคน ก้านนี้เป็นด่างเหลือง อันนี้ด่างเลมอนนะทุกคน ก้านเขาก็จะออกสีส้มๆ แบบนี้นะ อันนี้คือด่างเลมอน ก้านนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 กี่ใบ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 หรือเปล่า มี 14 ใบนะคะ จะเสียบลงไปในกระถางเลยนะคะ แล้วก็จะถอนหญ้าออกให้เพื่อนด้วยค่ะ ดินที่เราใช้เป็นดินทั่วๆไปแบบนี้ค่ะทุกคน เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าใส่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ สำหรับการเจริญเติบโตของกวักมรกตนะคะ ก็จะไปแบบนี้เลยนะ อยู่ในกระถางเดียวกัน เดี๋ยวจะถามน้องอีกทีหนึ่งนะคะว่าน้องจะรับกี่ก้านนะคะ ตอนนี้เหลือ 2 ก้านนี้นะคะ ก้านละ 499 ถ้าน้องรับ 3 ก้านนี้ เราขายให้น้อง 1,000 บาทเลยนะ ถ้ารับ 3 ก้านนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากๆเลยค่ะ